วันนี้พามาชม แบล็คคาร์ดินัล คนไทยจะชอบเรียก กุมารดำเรียกทรัพย์เนี่ยครับ ของจริงเป็นอย่างนี้กุมารดำเรียกทรัพย์ดูใบจะมันเงา พอแก่ไปก็จะเข้มๆอมเขียวนะ ยังไม่ค่อยแก่จัดก็จะดำมันเงา อันนี้คือกุมารดำเรียกทรัพย์หรือ ฟิโลเดนดรอน แบล็ค คาร์ดินัลนะ ตอนได้มายังไม่มีใบนี้นะใบนี้แทงใบใหม่มา ก็ นะครับสวยงาม หลอดใหม่กำลังกลาง ดูเหมือนว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับหลอดนี้ เหมือนจะด่างนะครับ เดี๋ยวรอดู รอให้ หลอดนี้กลางใบก่อน แต่ดูแล้วก็ มีโอกาสด่างครับผม ดูจากลักษณะแล้ว มีลุ้นครับถ้าด่างก็ สวยนะครับ หายาก ขนาดไม่ด่างนี่ใบยังสวยขนาดนี้ นะครับเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ ตระกูลฟิโลเดนดรอน แบล็คคาร์ดินัล หรือกุมารดำเรียกทรัพย์เดี๋ยวรออัปเดตนะฮะ หลอดนี้ว่าจะเป็นอย่างไร จะด่างหรือไม่ คอยชมนะครับคอยติดตามขอบคุณครับ